ตอนที่ 17 แกน่ะเก่งมากนักหรอ ลองกินสายฟ้านี่หน่อยเป็นไง สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ร้อยหลอม นี่ฉันไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมเนี่ย นี่มันเป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ระดับ B ที่แม้แต่หัวหน้าจีหลานยังเอาชนะไม่ได้เลยนะ ท่านครับ อย่าบอกนะว่าเพื่อนของผมเขาคือ ใช่ พวกเราไม่ได้ดูผิดไป เขาคือทรราช ยังไม่ตายสินะงั้นก็ไม่มีทางเลือกอื่น พวกคุณทุกคนถอยไปก่อน พวกเราต้องใช้คนมากมาย ประสานงานกัน แล้วก็เสียสละชีวิตเพื่อรับมือสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ระดับ B แต่เขาแค่ตัวคนเดียวทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ พลังแบบนี้มันอะไรกันแน่ ต้องยอมรับเลยว่านี่คือพลังสายฟ้าที่รุนแรงที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลย แม้แต่ในรัสเซียตอนนี้ เขาก็เป็นถึงระดับแนวหน้า แล้วถ้ารอจนถึงวันที่พลังวิญญาณฟื้นคืนอย่างสมบูรณ์ล่ะ เขาจะกลายเป็นตัวตนระดับไหนกัน หรือจะเป็นทรราชสมดั่งชื่อ แม่จะโว้ยขนคอลุกไปหมดเลย สมองก็มึนไปหมดแล้วเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าพลังสายฟ้านี้มันน่ากลัวกว่าความมืดเป็นหมื่นเท่าเลย จะให้โดนกัดก่อนยังพอว่า แต่สายฟ้านี่ฉันทนไม่ไหวจริงๆ
ขอเปลี่ยนชื่อเพื่อนพระเอกจากลุงหวังเป็นเหล่าหวังนะครับ
เราหวังจัดการเรียบร้อยแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย แกทำฉันตกใจแทบตาย ใครจะไปคิดว่าเพื่อนรักของฉันจะเทพขนาดนี้หรอวะ <laughs> ช่วยไว้แท้ๆ สุดท้ายนายก็มาตีหัวฉันเนี่ยนะ ขอโทษนะ ความจริงฉันก็รู้ว่านายอาจจะเป็นผู้ใช้พลังออร่า แต่คำสั่งของทหารมันยิ่งใหญ่เหนือภูเขา ฉันเลยต้องดึงนายเข้ามาเกี่ยว ไม่เจอกันแค่3 ปี ถึงก็ทำตัวห่างเหินกับฉันแล้วหรอ คิดว่าฉันไม่รู้จักนิสัยของนายหรือไง ฟางอี้ ขอบคุณจริงๆนะสำหรับความช่วยเหลือของนาย ไม่เป็นไร ถือซะว่าฉันช่วยเพื่อนก็แล้วกัน ฉันชื่อจีหลาน ผู้ดูแลเขตต้องห้าม หมายเลข 019 นายช่วยชีวิตเขตต้องห้าม 019 เอาไว้ ฉันหวังว่านายจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้นะ เพราะฉันต้องรายงานไปตามความเป็นจริง ไม่มีปัญหา ความรู้สึกเวลาเห็นผู้บัญชาการทำความเคารพเพื่อนสนิทสมัยเด็ก มันรู้สึกแปลกดีแฮะ ฟางอี้ ความสามารถของนายแข็งแกร่งกว่าผู้ใช้ออร่าที่กองทัพเชิญตัวมาหลายเท่าเสียอีก เพราะเหตุนี้ฉันจึงอยากชวนนายให้เข้าร่วมกับกองทัพของพวกเรา แต่คำเชิญจากแค่หัวหน้าตัวเล็กๆอย่างฉันมันคงไม่พอสินะ ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น ระดับของเขาน่าจะอยู่ที่ขั้นขวานผี3ดาว แต่ความสามารถกลับไปถึง ไม่สิ มันอาจจะเกินระดับสร้างวิญญาณไปแล้วด้วยซ้ำผู้การจี หมายความว่าคุณคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรจะเชิญผมงั้นหรอ ใช่ ฉันคิดอย่างนั้น และไม่เห็นว่ามันน่าอายหรือต้องปฏิเสธเลย จริงๆเราแค่ทำตามคำสั่งจากเบื้องบน แค่อยากรู้จักนายมากขึ้น ไม่ได้คิดจะลากนายเข้ามาในเรื่องนี้ แต่ฉันคิดว่าพวกเขาน่าจะมาเชิญนายด้วยตัวเอง ไม่ขนาดนั้นหรอก จริงๆแล้ว ฉันนับถือพวกคุณมาก ไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้าสละตัวเองเพื่อปกป้องคนอื่น ก่อนหน้านี้ฉันไม่เคยเห็นภาพการต่อสู้ของทหารกับตัวเอง แต่เมื่อกี้พวกคุณทำให้ฉันรู้สึกประทับใจไม่น้อย ขอบคุณ เพราะงั้นถ้ามีเรื่องลำบากใจในอนาคตก็เรียกฉันไปช่วยได้เลย ก็เหมือนกับพวกคุณที่คอยปกป้องพวกเราในยุคสมัยที่โลกยังสงบสุข แน่นอนว่ามีเงื่อนไข คือห้ามรบกวนการฝึกฝนของฉัน และห้ามจำกัดฉัน เอาล่ะ เวลาใกล้หมดแล้ว งั้นฉันขอตัวก่อนนะ โอเค เดี๋ยวจะให้คนพานายกลับไป ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ากองทัพมีไว้ทำไม กองทัพประจำการในพื้นที่อันตรายที่มีพลังวิญญาณเข้มข้นด้านหนึ่งก็เพื่อให้ทหารได้ฝึกฝนในที่ที่เปลี่ยนไปด้วยพลัง เพื่อรักษาขีดความสามารถในการต่อสู้เอาไว้ อีกด้านหนึ่งก็เพื่อสร้างแนวป้องกันระหว่างประชาชนกับสิ่งผิดปกติ เราหวังเพื่อนของนายคนนี้ใช้คำว่าไม่ธรรมดาคงไม่พอ สิ่งที่เขาแสดงออกวันนี้เป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งของพลังที่แท้จริงของเขา แต่แค่นั้นก็ทำให้พวกเราตามหลังเขาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้ว การที่เขาเป็นผู้ใช้พลังออร่าที่พัฒนาได้รวดเร็วขนาดนี้ ก็แปลว่าเขามีสัญชาตญาณเหนือใคร ตัวเขานั้นทั้งโชคชะตา ความกล้า และความสามารถต่างก็ครบถ้วน ผู้การถ้าเป็นแบบนี้จริงๆ พวกเราก็เพิ่มประสิทธิภาพให้เขาไม่ได้เลยหรอครับ แล้วถ้าท่านเห็นว่าท่านไม่เหมาะจะชักชวนเขา งั้นก็ให้เพื่อนเก่าอย่างผมไปเองเถอะ เอาล่ะ แกน่ะมากับฉันเลย ไปเก็บกวาดซาก monster ซะ ครับ แม้ไปครั้งนี้จะทำให้ตัวตนของฉันถูกเปิดเผย แต่ฉันก็ยังไม่ได้เปิดเผยพลังอื่นนอกจากพลังสายฟ้า และจากท่าทีของพวกเขา เรื่องนี้อาจไม่ใช่เรื่องแย่อะไรเลย และอย่างน้อยตอนนี้ฉันก็รู้แล้วว่าสายฟ้าเป็นธาตุที่หายากมาก หรืออาจจะหายากสุดๆด้วยซ้ำ อีกทั้งยังสามารถต่อสู้กับด้านมืดได้ เป็นสิ่งที่พวกกองทัพต้องการมากที่สุด เพื่อจะดึงตัวฉัน พวกเขาไม่เพียงแต่จะไม่กดดันหรือว่าข่มขู่ แต่กลับจะมอบอำนาจในการตัดสินใจให้ แถมยังเปิดทางให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นได้เร็วที่สุด และเข้าถึงข่าวลับก่อนใคร นอกจากนี้ฉันก็เข้าใจแล้วว่ากองทัพกับสมาคมผู้ใช้พลังออร่ามีหน้าที่ต่างกัน กองทัพคือผู้เฝ้ายามยามราตรีดังดาบในเงามืดและโล่อันแข็งแกร่งของชาติ ส่วนสมาคมผู้ใช้พลังออร่ารับหน้าที่เติมเต็มช่องว่าง และกวาดล้างพวกที่ลอบเร้นอยู่ในเมือง ทางการใช้เขตต้องห้ามเพื่อปกป้องประชาชน ในขณะเดียวกันก็ส่งสัญญาณถึงการฟื้นคืนของพลังวิญญาณ และยังเป็นการถ่วงเวลาให้ประชาชนทั่วไปได้มีการเตรียมตัว เพื่อไม่ให้พวกเขาต้องเจอกับหายนะในทันที จนต้องเสียบ้านและก็ครอบครัวไป สมแล้วที่เป็นเขตต้องห้ามที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังวิญญาณแม้แต่การได้มาซึ่งคุณสมบัติเสื่อมโทรมก็ยังไม่ทำให้ฉันรู้สึกว่าจะได้เลื่อนขั้นแต่การอยู่ในเขตต้องห้ามไม่นานแต่กลับรู้สึกว่าพลังวิญญาณในตัวเอ่อล้นนี่คือสัญญาณของการเลื่อนขั้นสินะ พี่ชายกลับมายังนะจะได้ให้เขาชิมสักหน่อยว่าฝีมือของฉันดีขึ้นหรือยัง นี่มันขึ้นพลังจากการเลื่อนขั้นของระดับขวานผี ไม่ใช่กลิ่นอายมันมากกว่านั้น หรือว่ามีผู้ใช้พลังออร่ากำลังทะลวงเข้าสู่ระดับสร้างวิญญาณ